โอ้เฌอเป๊ก in เซินเจิ้นจ้า
茂名一中，这是茂名一中，垄断乐器王朝统治的茂名一中，
เฮ้ย ชอบที่นี่จัง เราอาจจะแบบเพิ่งเจอแบบบรรยากาศอะไรใหม่ๆมั้ง
茂名一中，这是茂名一中，谁懂万盘不能复制的茂名一中，茂名一中，这是茂名一中，关月里红衣志愿充斥的茂名一中，我们都爱的地方，它叫做茂名一中，哎，茂名一中，这是茂名一中，这里充满着
ครั้งแรกที่ได้เข้ามิราเคิลเราที่สุวรรณภูมิคือตกใจมาก
在无人的夜里独自感受那
要果汁，要果汁，绝对。
จริงๆนะครับก็อย่างเช่นโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ในห้องอะไรเขามีห้ามดูดบุหรี่ ไม่ห้ามดูดบุหรี่เราก็ให้เขา
ตึกสวย โอ้ ตรงนี้ดูดีอ่ะ เลิศ
กุ้งมังกร อ๋อไม่ใช่เนื้อปูเนื้อกุ้ง
กุ้งผัดอย่างนี้น่าเลยค่ะเทียม
ล็อบสเตอร์มั้ง
สวยมาก ว้าว สวยมาก พี่โด มันว้าวมาก อุ้ย คิดถึงประเทศจีนมากเลยคิดถึงการ <gasps> แลกบัตร MRT คิดถึงเจ็ด เชดโด วอชาว เมื่อเพื่อนไม่ไหวแล้ว เรายังอยากต่ออยู่ สุดก็คือ Family Mart จ้า เคิร์ดแคนไหม อ่ะไอเรคคอร์ดดีใจได้พูดแล้วขอบคุณอาเตอร์ที่สอน นี่โจ๊กอร่อยอ่ะ ใช่โจ๊กอร่อย โจ๊กดี เอาไหมไข่แบ่งได้เอาไหม ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเขาจะโดนช้อนว่านะสิ อ่าชื่อ
โอ้ย headquarter เลยอ่ะ เซินเจิ้นในวันธรรมดาเหล่ามวลหมู่ประชากรน่าจะแบบ เลิกงาน ร้านนี้ที่เซินเจิ้นคืออร่อยมากอร่อยมากเขาชื่อมาก ร้านอาหารครับคนเยอะมาก น่ารัก โอ้อันนี้ แกข้างในคืออร่อยมากคิวยาวมากเป็นร้านที่คิวเยอะมาก คนเยอะมาก ขนาดไหนอ่ะดูค่ะ ดูค่ะ ว้าวเฌอเป๊ก in เซินเจิ้นจ้าตอนนี้อยู่สักที่หนึ่งที่ตรงไหนไม่รู้แต่คือแบบเป็นแบบ city ที่สวยมาก เป็นเหมือนสยามสแควร์บ้านเราแบบย่อมย่อม จริงๆเห็นปะเป็นเหมือนสยามสแควร์บ้านเรา สวยสวย ดีแล้วก็เดินสำรวจรอบๆไปว่าแบบมีอะไรบ้างคืออยากกิน Butterful and Cream Horn มากคิดว่าแบบที่นี้น่าจะมีไง สรุปคือไม่มีค่ะ ไม่มีเลย อ๋อ The Mixi Mixi มีของให้ช็อปเยอะมาก จำได้จำได้นี่ ใช่ไหมจำได้ว่าของถูกเยอะมาก แต่ลองเดินดูรอบๆว่า เจออะไรบ้าง โอ้ย ชอบที่นี่จังเราอาจจะแบบเพิ่งเจอแบบบรรยากาศอะไรใหม่ๆมั้ง ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป Pop Mart กัน เออ Pop Mart อยู่ที่ไหนอะ เรามาดู Pop Mart ที่เซินเจิ้นว่า จะมีอะไรบ้างนะคะ อุ้ย ตรงนี้คือร่มมากบรรยากาศคือดีเวอร์ว้าว ชอบมาก เหมือนแบบสยามสแควร์บ้านเราเหมือนแบบ เหมือนมาก ดูดี ว้า เรากำลังจะไป Pop Mart I love Shenzhen. I love China. 我爱我爱我爱 China. Oh, that's 可爱。 Oh, it look gorgeous. She looks so gorgeous. Wow. So look gorgeous. ชิคชิคสยามสแควร์สยามสแควร์ ตอนนี้คืออยู่ในจุดที่ต้องเดินย่อยนะโอ้ยมีร้านน้องหมีน้อยด้วยอะเจอร้านน้องหมีน้อยที่ เคยเจอที่เซี่ยงไฮ้แต่ ตอนนี้มาเจอที่ เซินเจิ้นงับ ว้าวเซินเจิ้น เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง ร้านน้องหมีที่เราไม่ได้กินที่เซี่ยงไฮ้แต่เราจะมากินที่เซินเจิ้นงับ ว้าว เฮ้ยตื่นเต้นอะ อุ้ย ว้าว อันนี้ทริปนี้จะเป็นทริปภาษาจีนโดยล้วนๆจ้า 可爱。 So 可爱ของพี่สั่งเป็นกาแฟใช่ปะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะหนูขอยืมถ่ายรูปก่อน
เหมือนกันไหมอ่ะนุ่น
เฮ้ยน่ารักอะ可爱อ่ะ โอ้เชียร์เชียร์ได้มาแล้วน่ารักมากเอาใส่ถุงมาถุงน่ารักมาก บ๊ายบายเขาอ่ะคนจีนเขินเลย โอ้ยดูสิ มา2 วัน กินไปแล้ว จีนมาล่ะ อ๋อ พี่โอ๊ตเหมือนหมูนอนเลยอ่ะ โอ้ย ตอนนี้อยู่ร้านที่ Butterful and Cream Horn เป็นร้านที่ชอบมาก เป็นร้านแบบขนมจีน ที่ในประเทศจีนที่ชอบมากๆ ชอบมากๆกรี๊ดกราด อ๋อ โอ้ เราอยู่ร้าน Butterful and Cream Horn โอ้ยแต่ของหมดเยอะมากอ่ะ
左转，进入嘉宾。
โอ้ sorry ว้าวเป็นร้านที่ชอบมาก ของจะหมดแล้วอ่ะ แต่ก็แบบไม่เป็นไร เป็นร้านที่โซเฮาชื่อมาก นี่คือร้านขนมที่ชอบมากที่สุดครับ Butterful and Cream Horn นี่คือร้านที่ชอบมากๆครับ Butterful and Cream Horn มากี่ครั้งก็คือต้องมาครับ City Life in Shenzhen จ้ะ Butterful and Cream Horn คือแบบชอบร้านนี้มาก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  มาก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  อร่อยทุกอย่าง ยังไม่กล้ากิน จะเอากลับไทย เดี๋ยวไปนั่งกินกับเพื่อนที่ร้าน อุ้ย Let's go obey. ฉันแทบจะกรีดร้องอร่อยมาก อร่อยมาก See like this. <laughs> It's a new experience really. Never ever. It's a coconut? Real coconut?
Yes. Oh, coconut water.
Coconut water.
再煮5分钟就好了啊。
椰子啊。
Coconut.
那个在那。Oh, sorry.
ใช้ชีวิตในไชน่าเก่งมากครับ มาลองสิ่งใหม่ที่ประเทศจีนก็คือการสแกนจ่ายเงินด้วย มือ อ่ะ ลองดูอันนี้ แต่ดิฉันเจ้าแม่แห่งเทคโนโลยี เราจะไม่ยอมแพ้กับสิ่งนี้ค่ะ เฮ้ย เห็นไหมมันได้ ได้แล้ว
刷掌支付成功，金额1.90元。
สุดยอด สุดยอด ประเทศจีน ประเทศจีน I love China สวยมาก ตอนนี้คืออยู่กันที่บ้านโบราณ อันนี้คือยอมรับเลยว่าสวยมาก เดินคือแบบชิล มากคือร้านอาหารเยอะมาก แต่ก็ ร้านก็ปิดเยอะ แต่คือมันเป็นชิลชิคแดดไม่มี ลมเย็นสบายเวอร์ จากที่สังเกตก็คือที่นี่เป็นที่ที่ไม่มี ช่างกล้องเลย เคยเห็นตัวนี้มีคนบอกว่าอร่อย แล้วคือมันหมดไปแล้วแผงหนึ่งอะ จริงๆมีคนบอกว่าอร่อย เดี๋ยวมาลองกินดู อันนี้คือแบบว่ามีคนบอกเฌอเป๊กว่าอันนี้คืออร่อยมาก เดี๋ยวลองกินดู มันคือน่าจะเป็นขนมปัง feel หมูยงหมูหยอง ก็คือมันหมดไปแล้วแผงหนึ่งอะ เราคือยังไง เราก็แบบว่าต้องชิมแล้วแหละปะ มันมาเป็นแบบ ถุงอย่างเงี้ย5 หยวน 5 หยวน 25 บาท อุ้ย เฮ้ย อร่อย อันนี้อร่อยอ่ะ กลับไปซื้ออีกอันดีกว่า ซื้อกลับไปกินที่ไทยอร่อยอ่ะ เหลียงเกอ กินฉ่ำเด้อ กินฉ่ำฉ่ำ เรามีจดหมายรักอะ นี่นะคะ มีคนส่งจดหมายรักมาให้อะ อ่านว่าอะไรอะ อ่านว่าอะไรอะแปลที อ่านว่าอะไรอะแปลทีน่ารักจัง กิมมงกิมมีกิมใจ ที่อ่านไม่ออก เราเปิดเมนูอาหารให้เพื่อนดูอะพี่เพื่อนบอกมันเหมือนอาหารไทยเลยตอนที่ไปเจอเพื่อน
วันไหนวันแรก
ไอ้ทั้งทุกวันที่เรากิน
ไม่
แทบทุกวันอะ
จริงเหรอ
อืมเหมือนอาหารไทยเลยเนี่ยอย่างเงี้ย feel อาหารจีนเลย
หอยอะไรเอ่ยขี้สงสัย
หอยเป๋าฮือปะคะ
หอยอะไรเอ่ยขี้สงสัย
หอยเป๋าฮื้อ
หอยเป๋าฮื้อ
นี่ห่าว อีกเลย
เฉียเฉีย